สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับก็มาดูกันต่อครับเรื่องของข่าวสารสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในยูเครนและก็รัสเซีย มันมีเหตุการณ์การสู้รบกันครับในเขตของทะเลดำ ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์สำหรับพวกหน่วยก่อวินาศกรรมหรือว่ากำลังรบพิเศษในฝั่งของยูเครนนะครับก็กำลังปฏิบัติการในเขตของทะเลดำตอนนี้ก็ถือว่า ค่อนข้างที่จะโหมกระพือกันได้ทุกวันนะครับ ทีนี้เหตุการณ์วันนี้ก็ดูเหมือนว่า ฝั่งของยูเครนจะต้องถูกขัดขวาง จากกองกำลังที่มาจากเขตของทะเลดำในฝั่งของรัสเซียครับ รัสเซียได้มีการส่งเครื่องบินโจมตีรุ่นซูยี่สิบสี่ เข้าขัดขวาง เรือยกพลขึ้นบกของยูเครนนะครับที่มีความพยายามที่จะทำการบุกยึดแหลมไครเมีย ความพยายามครั้งนี้ก็คิดว่ายูเครนนั้นน่ากำลังจะขึ้นแหลมที่ทาคานกุลที่เป็นแหลมติ่งนะครับยื่นมาทางทิศตะวันตกเนี่ยอย่างมากที่สุดแล้ว ซึ่งแหลมทาคันกุลตรงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเป้าหมายสำคัญของยูเครนนะครับเพราะว่าพื้นที่แหลมดังกล่าวเนี่ย รัสเซียนั้นได้มีการติดตั้งพวกระบบป้องกันภัยทางอากาศ แล้วก็มีการติดตั้งเรื่องของสถานีเรดาร์นะครับที่ใช้สำหรับการสอดส่องกิจกรรมความเคลื่อนไหวของยูเครนมันเลยทำให้ในช่วงเวลานั้นครับกระทรวงกลาโหมรัสเซียได้มีการรายงานข่าวว่า พวกเขาสามารถทำการไปจมเรือขนาดเล็กของยูเครนได้มากถึงสามลำจากทั้งหมดหกลำเพราะว่ายูเครนนั้นก็ต้องการใช้เรือเหล่านี้นะครับประมาณหกลำมาพร้อมกับหน่วยปฏิบัติการพิเศษทางเรือนะครับต้องการที่จะมาขึ้นแหลมทาคันกุลมันก็เลยเป็นเหตุทำให้รัสเซียก็สามารถล่วงรู้กิจกรรมต่างๆได้ พวกเขาจึงต้องมีการส่งเครื่องบินแบบซู ยี่สิบสี่ เอ็ม แล้วก็มีการติดตั้งระเบิดบินเข้าไปยังพื้นที่ต้นแบบเลยครับก็คือบริเวณใกล้กับเกาะสเน็ก ต่อจากนั้นครับพวกเขาก็มีการโจมตีเรือจนเกิดความเสียหายทีนี้เรืออีกสามลำเมื่อเห็นว่า เพื่อนของเขานะครับที่กำลังขึ้นเรือเนี่ยต้องหายไปหมดเลยครับทั้งสามลำกำลังพลก็จบ ทีนี้กำลังพลที่เหลืออีกสามลำนั้นก็เห็นว่าเพื่อนของเขากำลังถูกเล่นงานจึงต้องมีการถอยกลับ ไปยังพื้นที่วิโคโว ปฏิบัติการดังกล่าวนั้นก็ได้รับการยืนยันจากฝั่งรัสเซียเท่านั้นนะครับแต่ว่าฝั่งยูเครนเนี่ยเขายังไม่ได้มีการออกมารายงานข่าวหรือว่ายอมรับ เหตุการณ์ครั้งนี้มันก็เกิดขึ้นตั้งแต่ในช่วงค่ำคืนของวันที่เก้ากันยายนนะครับ ก็คือเวลาประมาณสักสามทุ่มในช่วงเวลานั้นก็จะมีหน่วยปฏิบัติการทางทะเลก็คือหน่วยรบพิเศษหน่วยซิลนะครับก็มาทำงานร่วมกับหน่วยข่าวกรองของยูเครนนะครับที่ถือว่าเป็นหน่วยงานที่สร้างผลงานได้เป็นอย่างดีนะครับในช่วงระยะเวลาหลังมานี้โดยเฉพาะการไปบึ้มฐานทัพอากาศของรัสเซียหลายแห่ง ทีนี้เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในทะเลดำครั้งนี้อย่างที่กล่าวว่า มันมีเรือประมาณอย่างน้อยหกลำ ที่ต้องการเข้ามาปฏิบัติการพิเศษ พวกเขาก็มีการเดินทางมาจากที่ซาโตกา มุ่งสู่แหลมไครเมีย วัตถุประสงค์ก็คือการขึ้นแหลมทาคันกุล ในพื้นที่ของแหลมไครเมีย แต่ว่าอย่างไรก็ดีครับ รัสเซียเนี่ยได้มีการส่งเครื่องบินโจมตีรุ่นซู ยี่สิบสี่ เอ็ม ไปยังพื้นที่ดังกล่าว แล้วก็มีการปล่อยเรื่องของระเบิดแบบคลัสเตอร์นะครับ ก็คือรุ่น อาร์ บี เค ห้าร้อย จำนวนถึง สี่ ลูก ในความเป็นจริงก็คือว่าระเบิดแบบคลัสเตอร์เหล่านี้นะครับ มันใช้สำหรับการไปเล่นงานพวกรถถัง หรือว่ารถยานเกราะ แต่ว่าทีนี้ระเบิดดังกล่าวนั้นก็สามารถที่จะเล่นงานตัวบุคคลได้ครับ โดยเฉพาะเป็นวงกว้าง เพราะฉะนั้นการโจมตีในลักษณะเช่นนี้ก็มองว่ามันเป็นการโจมตีที่ดุเดือดกันมากเลยครับ ไม่หลงเหลือเลยครับแม้แต่นายเดียว พวกเขาจึงต้องมีการหันมาพึ่งพา cluster bomb ที่สามารถโจมตีได้เป็นวงกว้าง แต่ว่าการโจมตีครั้งนั้นก็ถือว่าเป็นการโจมตีที่ดุมากเลยครับ กำลังพลที่ยังมีชีวิตรอดอยู่นะครับ เมื่อพวกเขาเห็นว่าเพื่อนของเขาเนี่ยถูกทำลายเรือหมดไปแล้วครับสามลำ แล้วก็เพื่อนของเขาก็ต้องหายจากไป มันก็เลยเป็นเหตุทำให้เรืออีกสามลำนะครับ จะต้องทำการถอยกลับไปที่วิโคโว เหตุการณ์ครั้งนี้มันก็จะมีลักษณะคล้ายคลึงกับในช่วงปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ก็มีเหตุการณ์ที่รัสเซียนั้นมีการส่งเครื่องบินแบบซู สามสิบ เอส เอ็ม เนี่ยนะครับ ก็เข้าไปปฏิบัติภารกิจก็คือการไปจมเรือประมาณสี่ลำที่กำลังขนส่งหน่วยคอมมานโดของยูเครนนะครับ แล้วก็ต้องการจะมาขึ้นแหลมทาคันกุลของรัสเซียเนี่ยนะครับ ตอนนั้นรัสเซียก็มีการออกแถลงการณ์กล่าวอ้างอย่างชัดเจนนะครับว่าพวกเขาเนี่ยสามารถไปเล่นงานกองกำลังของยูเครนได้ รัสเซียเนี่ยก็ถือว่าเฝ้าระวังเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน เพราะว่าหน่วยรบพิเศษของยูเครนเนี่ยนะครับ เคยได้มีการขึ้นฝั่งแหลมไครเมียมาแล้วนะครับ ในวันเฉลิมฉลองวันชาติ หน่วยปฏิบัติการพิเศษเหล่านี้นะครับ ก็ไปเล่นงานฐานยามของรัสเซียนะครับ ที่อยู่ตรงบริเวณแหลมทาคันกุล แล้วก็มาสร้างความเสียหายกับระบบป้องกันภัยอากาศแบบ เอส สี่ร้อย แล้วก็มาสร้างความเสียหายกับระบบป้องกันชายฝั่งบาสตัน รวมถึงไปเล่นงานสถานีเรดาร์ของรัสเซียอีกครับ แถมยังไม่พอนะครับ มีการนำธงชาติของยูเครนก็นำไปปักยังอาคารแห่งหนึ่ง ซึ่งมองว่ามันก็เป็นการมาเยาะเย้ยในฝั่งรัสเซีย รัสเซียเนี่ยก็เลยมองว่าเดี๋ยวก็คงจะต้องมาอีก พวกเขาเนี่ยก็ต้องมีการเข้าไปตรวจจับความเคลื่อนไหวของยูเครนได้ตลอดเวลาว่าหน่วยรบพิเศษเหล่านี้นะครับมันจะมาเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นข่าวที่มันปรากฏขึ้นก็จะเห็นว่ารัสเซียนั้นก็มีความระมัดระวังตัวเป็นอย่างดี เพราะว่าหน่วยรบพิเศษเหล่านี้ก็พร้อมเสมอนะครับที่จะเข้ามายึดแหลมทาคันกุลเนี่ยเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นล่าสุดก็คือว่าหน่วยรบพิเศษเหล่านี้นะครับก็สามารถทำการบุกยึดแท่นขุดเจาะน้ำมันกลางพื้นที่ของทะเลดำได้มาแล้วครับ ก็ตกเป็นข่าวแรกสำหรับวันนี้มาก่อน
อย่าลืมกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตข่าวสารอยู่ตลอดเวลานะครับ